สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้ามีมีด หลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อกวยมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ามีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รัด นี่มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝักไม่ถึง7 นิ้วดีเนาะเฉพาะใบมีดก็4 นิ้วค่ะ4 นิ้วกว่าๆนิดนึง นะคะ ทุกท่านเลยค่ะรัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ด้ามรัดด้วยทองฝาบาทแล้วก็ ไม้นี่ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยแล้ว ด้ามเป็นงาช้างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงกลั่นนี้อาจจะรัดด้วย ทองฝาบาทนะคะทุกท่านเลยค่ะ ทองฝาบาทเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยเล่มนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะงาเก่างาแก่นะคะค่ะ สวยงามมากๆเลยก็จะแตกร้าวแบบนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยรับดูชมทั้งในนะคะนะคะ ไม้ก็จะแห้งแกร่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะตรงนี้ก็จะปิดด้วยทองฝาบาทนะคะค่ะ เหล็ก ทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะนี่ค่ะมวลสารอยู่ในนี้แล้วก็ มีดเล่มนี้ สวยงามมากๆค่ะ ลายน้องสิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลายน้องสิงนะคะ ลายน้องสิงนะ นี่ค่ะ ลายน้องสิงแล้วก็ตรงนี้เป็นกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะร่องเลือดก็ลึกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะสำหรับกระทัดรัดนะคะ ทุกท่านนะคะใส่กระเป๋าพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะ นะคะพุทธคุณหลวงพ่อเดิม พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังสูงส่งมากๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพหรือว่าคนโดนของหรือว่าเราไปขับรถไปไหนมาไหนเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่าน อาจจะ วิญญาณที่เร่ร่อนนะคะ ผีแต่ว่าผี ตายเขาเรียกตายแบบไงคะตายโหงอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ เรามีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยปกปักรักษาเนาะ ขับรถไปไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืน หรือว่าจะเอาติดตัวไปตลอดก็ได้นะคะ ติดตัวติดกระเป๋าใส่กระเป๋าสะพายนะคะใส่กระเป๋าตังหรือว่าเราใส่ เก๊ะรถหน้ารถไว้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ด้ามก็เป็นด้ามงานะคะ ทุกท่านด้ามงาเก่าแก่นะคะนี่ค่ะ มีดเล่มนี้มีความสวยงามมากๆนะคะนี่ค่ะ ลายน้องสิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่สั่นไม่คอนะคะ ข้างก็แน่นนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่2นะคะนี่ค่ะ ด้ามรวมฝัก11นิ้วครึ่งนะคะเฉพาะใบมีดก็ ขาดนิดนึงนะคะ7นิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย นะคะรัดด้วยหวายนะคะอันนี้ก็จะเหล็กนะคะ มีความเก่าความแก่เนาะนี่ค่ะ แห้งแกร่งเลยค่ะมีดเล่มนี้ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนั่นเองนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะนี่ค่ะรอยลงคาถาอาคม รอยจานนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ยันตีนะคะทุกท่านเนี่ยยันตีแล้วก็ลาย นาคสมพงษ์ลายนาคเกี้ยวนั่นเองนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะนี่ค่ะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพเหมือนกันแบบ หลวงพ่อเดิมเลยนะคะทุกท่านเพราะว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์เดียวกันเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเนาะนะคะ วัดก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะทุกท่านวัดก็ ห่างจากกันประมาณ10กว่ากิโลเองนะคะทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดมีโอกาสเข้าไปกราบหลวงพ่อ เดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านเลยค่ะ ทางก็ไปทางเส้นเดียวกันนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะลายหน้าเกี้ยวนะคะ นี่ค่ะ มีบุญบารมีนะคะทุกท่านค่ะ ทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองการค้าการขายนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีบุญมีวาสนามีอำนาจนะคะทุกท่านถ้าบูชาหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะนี่ค่ะ สำหรับพกพาเนาะค่ะใส่ถุงย่ามถุงตะ ใส่กระเป๋าตะพายนะคะทุกท่านเลยค่ะ เล่มนี้สวยงามมากๆเลยมีดก็จะเป็นใบเลดนะคะทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยเรามารับชมมีดเล่มที่3นะคะ ค่ะมีดเล่มที่3ของหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะคะ11นิ้วนะคะเฉพาะใบมีดก็7นิ้วกว่าๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ รัดด้วย ทองฝาบาทนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ รัดด้วยทองฝาบาทนะคะเนี่ยค่ะเหล็กก็จะเป็นเหล็กเก่าเหล็กแก่เนาะเหล็ก อายุ90ปีขึ้นไปแล้วนะคะทุกท่านก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะคะ นี่ค่ะก็จะปิดด้วยนี่เหล็ก นะคะทุกท่านนี่ค่ะตรงนี้ก็จะแน่นนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่าน เรามารับชมข้างในกันนะคะนะคะแห้งเก่าแก่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลาย โพเต็มใบนั่นเอง เสมาใบโพนะคะ ทุกท่านใบมีดก็สวยงามค่ะ นะคะ ใบมีดก็จะออกเป็นเลดเนาะนะคะเลดขาวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะร่องเลือดก็จะลึกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สันมีดก็หนานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยเล่มนี้นะคะ ค่ะเสมาใบโพนะคะ ทุกท่านค่ะ บูชาไปนะคะ ติดบ้านติดรถหรือว่า บูชาไปเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ การค้าการขายนะคะ ทุกท่าน บูชาไปไว้ออฟฟิศนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไปประดับบุญบารมีนะคะ ขอให้ ขอจิตตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงปู่นะคะ ทุกท่าน ค่ะลมพัดลมเพคนโดนของคุณไสนะคะ หรือว่าขับรถไปไหนกลางค่ำกลางคืนเนาะค่ะ ไปไหนมาไหนได้อบอุ่นใจนะคะ ไปไหนเดินทางรอดปลอดภัยนะคะ คุ้มภัยได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านหมดเคราะห์หมดโศกนะคะ จ้า สุดท้ายนี้น้ำก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ